สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวปานจิต พรหมรินทร์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนมนจรัสสิงห์อนุสรณ์ สำนักงานเขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร วันนี้จะมาเสนอสื่อ Time and Routines เรามาดูอุปกรณ์การผลิตกันนะคะ 1. ฟิวเจอร์บอร์ด 2. กระดาษ A4 3. ภาพนาฬิกา 4. ภาพกิจวัตรประจำวัน 5. บัตรคำศัพท์กิจวัตรประจำวัน 6. สติกเกอร์ใส 7. พลาสติกเคลือบ 8. เครื่องเคลือบ ขั้นตอนการผลิตนะคะ 1. ค้นหาภาพคำศัพท์เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวัน และภาพนาฬิกาจากอินเทอร์เน็ต 2. พิมพ์และปริ้น 3. นำไปเคลือบพลาสติก 4. นำภาพนาฬิกามาตัดและติดลงฟิวเจอร์บอร์ด เคลือบด้วยพลาสติกใส ติดเข็มนาฬิกา บอร์ดลบได้และช่องเสียบบัตรลงไป เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ดูจากภาพได้เลยนะคะ วัตถุประสงค์ของการใช้สื่อ 1. เพื่อเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวัน 2. เพื่อถามตอบเกี่ยวกับเวลาและบอกกิจวัตรประจำวัน เราใช้สื่อ Time and Routines ในการสอนการอ่านเวลาเป็นภาษาอังกฤษ คำศัพท์เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวัน และบอกกิจวัตรประจำวัน ผลของการใช้สื่อชิ้นนี้ก็คือนักเรียนมีความสนใจในการเรียนมากขึ้น และมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมทุกคน นักเรียนให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมอย่างดี นักเรียนสามารถบอกกิจวัตรประจำวันของตนเองและเวลาได้ ก่อนทำการสอนและหลังการสอนทุกครั้ง ก็จะมีการประชุม PLC การร่วมกับคณะผู้บริหารและครูบัดดี้ทำให้การใช้สื่อชิ้นนี้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หากท่านใดสนใจลองนำไปปรับใช้ในบทเรียนของท่านนะคะ ขอขอบคุณค่ะ